อันนี้ก็โดย ภาพรวมนะครับ ก็ สรุปมาให้ดูนะครับ ก็คือในเรื่องของแรงดันไฟนะครับ ในแต่ละจุดนะครับ ก็จะสังเกตดูว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไฟ V in นะครับ V in VS นะครับ V in นะครับ ตัวนี้ก็เป็น วงจร นะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียก voltage divider นะครับ voltage divider นะครับ ก็คือ R1 R2 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็สามารถคือ R2 คูณ VCC นะครับ หาร R1 บวก R2 นะครับ เราก็จะได้ แรงดันไฟตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของตัวแรงดันไฟนะครับ และการตรวจวัดเนี่ยนะครับ ก็เราต้องคำนวณ ให้ได้นะครับ ว่าแรงดันเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเวลาที่เราตรวจซ่อมเนี่ย เราไม่รู้ว่าค่าที่แท้จริงเนี่ยมันคือแรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ มันเลยกลายเป็นว่าเวลาเราวัดเนี่ยบางทีมีไฟ 1 โวลต์ 2 โวลต์นะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันถูกหรือเปล่านะครับ บางทีอาจจะเป็นที่ R ตัวใดตัวหนึ่ง R ยืดค่านะครับ มันก็อาจจะทำให้แรงดันไฟผิดปกติก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักในเรื่องของการคำนวณนะครับ อันนี้เป็นวิธีการคำนวณนะครับ ก็คือ R2 นะครับ VR2 แรงดันที่ตกคร่อม R2 เท่ากับ R2 VC นะครับ หาร R1 บวก R2 นะครับ ก็คำนวณ ตามสูตรนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูในส่วนของวงจรจริงนะครับ ในวงจรจริงๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ วงจรจริงๆ จะเป็นวงจรชุดนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เรา ดูกัน นะครับ ก็คือในส่วนของวงจรV in detector นะครับ ในส่วนของตรงนี้ นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ มันเวลาที่เราเช็คเนี่ยนะครับ ไอ้สัญญาณ 1 จุดเนี่ยมันไปได้หลายที่ นะครับ ก็คือชื่อสัญญาณแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันมีจุดเชื่อมต่อค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราต้องดูในภาพรวมก่อนนะครับว่า เป็นไฟ มาจากไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าอย่างตรงเนี้ยนะครับ จริงๆก็คือไฟ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับมันก็คือเริ่มเข้าที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยมันจะวิ่งผ่านตัว PL นะครับก็คือขดลวดนะครับส่วนตรงนี้แล้วก็กลายเป็น V in เพราะฉะนั้น V in ตรงนี้นะครับก็จะมีแรงดันก็คือเทียบเท่ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับก็คือ 19 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ V in ตรงนี้หรือว่า V in ตรงนี้นะครับก็คือจุดเดียวกันก็คือ 19 โวลต์นะครับ 19 โวลต์ นะครับดังนั้นนะครับ V in ตรงนี้เนี่ยนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้อันนี้ก็คือ V in นะครับ V in ออกมา VS เพราะฉะนั้นไอ้ VS ตัวนี้นะครับ มันก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้ นะครับมันก็คือไฟ 19 โวลต์เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูนะครับดูเนี่ยต้องดูโดยภาพรวมด้วยนะครับว่าแรงดันไฟ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ละชุดแต่ละจุดเนี่ยมันไปยังไงมายังไงนะครับ ก็เหมือนกับไฟชุดนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ V in นะครับมันมาจากอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับอะแดปเตอร์ 19 โวลต์จ่ายออกมานะครับมันเลยกลายมาเป็น V in เพราะฉะนั้น V in ตัวนี้ นะครับ V in ชุดนี้นะครับ V in ชุดนี้ นะครับก็ V in ชุดเดียวกันนะครับแล้วก็ V in ชุดนี้นะครับก็มาจาก V in adapter เหมือนกันนะครับงั้น VS นะครับ VS เนี่ยมันมาจาก V in นะครับ VS ตัวนี้ นะครับมันมาจาก V in นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นไฟ 19 โวลต์ด้วยเช่นกัน นะครับส่วน RTC V reference เนี่ยนะครับส่วนตรงนี้นะครับ 3.3 โวลต์เนี่ย นะครับ 3.3 โวลต์มันมาจาก V in นะครับที่ถูกแปลงเข้ามานะครับผ่าน LDO ผ่านตัว regulate มา 1 ตัวแล้วก็กลายเป็นไฟ 3.3 เพราะฉะนั้นไฟ 3.3 ชุดนี้นะครับจึงจะเอามาใช้กับวงจรชุดนี้ นะครับเป็น 3.3 โวลต์ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วก็คือตัวแปรหลักๆเนี่ยนะครับเวลาเราดูนะครับก็เราดูวงจรหลายๆชุดประกอบนะครับเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันมาไล่ระบบไฟแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือโดยภาพรวมนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ คราวนี้นะครับ ตัวสัญญาณทางด้าน output เนี่ยที่เรานำไปใช้จริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ PAC in กับ AC in นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตัว ที่เราต้อง นำมาคิดเนี่ยนะครับก็คือ2ตัวนี้ อย่างเช่น PAC in เนี่ยนะครับเราก็อยากรู้ว่ามันไปไหนนะครับเราก็ดู ค้นหานะครับ มันก็เข้ามาชุดนี้ นะครับ เข้ามาชุดนี้ นะครับ ก็คือเข้ามาตรงนี้ เพราะฉะนั้นวงจรตรงนี้เกี่ยวข้องกับ B บวกอย่างไรนะครับ ก็คือไฟ 19 โวลต์เนี่ยนะครับ มันก็จะจ่ายออกมานะครับ จ่ายออกมา จ่ายออกมานะครับ 19 โวลต์จ่ายออกมานะครับ แต่ว่ามันผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ PACIN ตัวนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับวงจรนะครับ วงจรการทำงานนะครับ ในส่วนของระบบไฟชุดนี้นะครับ ระบบไฟชุดนี้ดังนั้นนะครับเราก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้คือเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เมนบอร์ดนะครับ เวลาเราดูเนี่ยนะครับ เราถ้าเรามีวงจรนะครับ เรามีวงจรมีตัว board view เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้เราทำงานซ่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราตรวจเช็ค อย่างเช่นเราตรวจเช็คเนี่ย เราเช็คสัญญาณทางด้าน output ก่อนนะครับว่าตัว PACIN สมมุติว่าตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่จุดไหนนะครับเราสามารถมาเช็ค คือเวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งไล่ตั้งแต่ต้นไปจนจบทุกกระบวนการเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานนะครับ มามัวแต่มาไล่ไฟชุดนู้นชุดนี้อยู่มันนานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่ระบบไฟเวลาเราซ่อมเนี่ยนะครับ เราจะซ่อมเช็คกันที่ output งั้นเวลาเราเช็ค output เนี่ยนะครับ อย่าง PACIN หรือ AC in เนี่ยนะครับ เราเช็คดูว่ามันมีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ มีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ เรามาลองเช็คดูก็คือก็มาค้นหาจาก board view นะครับ นี่นะตำแหน่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็จุดอันนี้คือจุดเชื่อมต่อเดียวกันนะครับ จุด 2 จุดนี้ก็คือจะเป็นจุดเดียวกัน เวลาเราดู board view เราก็ต้องดูให้ออกนะครับว่าดูยังไงนะครับ เพราะบางทีก็ถ้าดูไม่เข้าใจนะครับ ก็ยากเข้าไปอีกนะครับงั้นเราก็ดูว่าสัญญาณชุดนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหน เวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยนะครับ เราก็อ้างอิงจากตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดจริงๆนะครับ ว่าไอ้บอร์ดชุดนี้นะครับเราก็เข้ามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ PQ23 นะครับ ขาที่2นะครับ PQ23 ขาที่2เพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คเนี่ยนะครับ เวลาเราเช็คนะครับ เราก็มาเช็คดูว่าไอ้ PQ23 เนี่ยนะครับ ขาที่2เนี่ยมันมีไฟไหมนะครับ ก็คือตรวจเช็คว่าตัว PQ23 ตัวนี้นะครับ สามารถมีแรงดันไฟออกหรือเปล่านะครับ หรือถ้าไม่เช็คที่ตรงนี้มันเช็คยากนะครับ เราก็มาเช็คที่ PR79 นะครับเราก็มาดูนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราเช็คเนี่ยนะครับ PD 8 PD 11 อันนี้ 8 กับ 11 PR 79 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณตัวนี้นี่นะครับ งั้นเวลาเราเช็คนะครับ เราเช็ค PQ 23 นะครับ หรือเรามาเช็คที่ตัวอันนี้ก็ได้นะครับ สามารถตรวจเช็คได้เหมือนกันนะครับ เช็คก็คือเช็คสัญญาณ PAC in นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ ส่วนไอ้ตัว board view เนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ลองศึกษาใช้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปมาให้นะครับ ในส่วนของวงจรการใช้งาน board view อีกทีหนึ่งนะครับ